สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นะคะ ในวันนี้เราพามาชมกับรถยนต์สวยๆนะคะ รถที่เราแนะนำให้ชมในวันนี้เป็น Nissan Sunny Super NEO นะคะ รถยนต์ปี 01 ค่ะ เครื่องยนต์ 1,600 cc นะคะ มี Airbag มี ABS นะคะ เป็นรุ่นตัวท็อปสุดในรุ่นปี 01 เลยนะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน ราคา 68,900 บาท รถบ้านๆสภาพสวยใหม่ๆ กิ๊บๆนะคะ สภาพดูดีมากค่ะ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ สภาพใหม่สวยงามติดฟิล์ม มาเรียบร้อยนะคะ รอบคันทุกท่านวิทยุ USB ใช้งานได้ครบค่ะ รถคันนี้มีประกัน 3 บวกด้วยนะคะ ถึงปี 67 เลยค่ะ รถประวัติดี สภาพสวยนะคะ เดิมๆค่ะ สีสันสวยเงางามนะคะ บอดี้สวย รถพร้อมใช้ค่ะ ขับขี่ได้ยาวๆนะคะ BookService อยู่ครบ ประวัติการซ่อมมีนะคะ มีกุญแจให้ 2 ชุดด้วยค่ะทุกท่าน ล้อแม็กขอบ 15 สวยๆ ซิ่งๆ ภายในสะอาดวิ้งๆ แบบนี้นะคะ ภาษีพรบปี 67 รถสภาพรถสวยค่ะทุกท่าน เอกสารครบนะคะ พร้อมโอน 68,900 บาทนะคะ สนใจคุยได้นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือท่านใดสนใจต้องการผ่อนต้องการจัดนะคะ ติดต่อทักเข้าไปคุยรายละเอียดโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดและช่องทางการติดต่อเจ้าของรถ เราใส่ไว้ให้ใต้คลิปในแต่ละคลิปเลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านแนะนำให้ไปดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ